คนด้อยกว่าเรานี้มีมากเหลือ คนเขาเหนือกว่าเราก็มีถม อย่าเย่อหยิ่งทรนงมัวหลงงม อย่าหลงชมว่าตัวเด่นจะเป็นภัย ค่าของคนมิได้นับที่ทรัพย์มาก หรือนับจากตำแหน่งยศศักดิ์ศรี หรือนับจากปริญญาเอกโทตรี แต่อยู่ที่ผลงานการกระทำ กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมกับข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่องของคนสิบจำพวกที่เทวดาชี้นำความเจริญให้ ท่านผู้ฟังครับ ชื่อว่ามนุษย์เราทุกคนนี้ก็ล้วนแล้วแต่มีกรรมอาศัยอยู่ด้วยกรรมและผลของกรรมทั้งสิ้น แต่ทว่าเราก็ไม่ควรจะไปงมงายเรื่องอื่น แต่เรื่องของเทวดานี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายต่อหลายท่านท่านก็ได้ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงอย่างแน่นอน ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรละเลย ก็เพราะว่าตราบใดที่เรายังไม่หลุดพ้น เราก็ยังจำเป็นที่จะต้องพึ่งทุกๆสิ่ง และในส่วนของเทวดานี้ก็มีเทวฤทธิ์ที่สามารถให้ได้ทั้งคุณและโทษ จึงมีความจำเป็นที่เราต้องมีความเข้าใจและจะต้องทำให้ถูกต้อง และหากกล่าวถึงเทวดาที่มีความใกล้ชิดเกี่ยวเนื่องกับคนเรามากที่สุด ก็มีอยู่ด้วยกันสี่ประเภทดังต่อไปนี้ครับ ประเภทที่หนึ่งก็คือเทวดาประจำตัวของแต่ละคน อาจจะมีมากหรือมีน้อยก็แล้วแต่บุญบารมีของบุคคลนั้นๆที่ได้บำเพ็ญมา และถ้าเป็นคนที่ทำบุญบ่อยสวดมนต์ภาวนาบ่อยๆ ก็จะมีเทวดาประเภทนี้มาให้การอารักขารักษาคุ้มครองครับ ประเภทที่สองก็คือรุกขเทวดา ก็เป็นเทพเทวดาจำพวกหนึ่งที่อาศัยอยู่ในต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ที่มีกลิ่นหอม จำพวกไม้กฤษณาไม้พิกุล หรือไม้ที่มีอายุยืนมีแก่น เทวดาก็จะมาอาศัยอยู่ ซึ่งก็จะมีบ้านหรือวิมานที่อยู่อาศัยที่ซ้อนอยู่ในต้นไม้นั้นๆ ประเภทที่สามก็คือเทวดาที่รักษาวัตถุสิ่งของ ก็อย่างเช่นรักษาพระเครื่องวัตถุมงคลที่เราใช้ หรือรักษาวัตถุโบราณที่มีค่า หรือเทวดารักษาสัตว์ที่มีคุณก็ยกตัวอย่างเช่นช้างม้าที่มีลักษณะพิเศษ ประเภทที่สี่ก็คือเทวดาที่รักษาคุ้มครองสถานที่ ก็อย่างเช่นเทวดารักษาบ้านเรือน หรือที่มักเรียกว่าผีบ้านผีเรือนนั่นเอง พระภูมิเจ้าที่เทวดารักษาห้องพระ เทวดารักษาตามวัดพระธาตุเจดีย์ ในบางครั้งก็จึงเห็นได้ว่าเวลาคนไปทำลายต้นไม้ก็มักจะเกิดโทษหรือบางที่ที่มีเรื่องเล่าในเขตนั้นๆว่าในวันพระวันโกนก็มักจะได้ยินเสียงดนตรีไทยบ้างเสียงคนพูดคุยกันบ้าง ซึ่งนั่นก็เป็นเหล่าเทวดาคนธรรพ์ในจาตุมหาราชิกาที่อยู่ในชั้นล่างๆนี้ ชาวบ้านที่ไม่รู้ก็จึงพลานพากันกลัวแล้วก็ลือว่าผีดุต่างๆนานา ซึ่งจริงๆแล้วเทวดาทั้งสี่ข้อที่กล่าวมานั้นก็คือเทวดาที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์มากที่สุด สามารถที่จะให้ทั้งคุณและโทษกับเราได้มากที่สุด ใครที่ปฏิบัติถูกต้องก็มักจะร่มเย็นเป็นสุข ใครที่ลบหลู่ทำไม่ถูกต้องก็มักจะต้องพบกับความเดือดร้อน และก็ขอกล่าวถึงในครั้งหนึ่ง ที่สมเด็จพระอมรินทราธิราชเจ้าได้เสด็จออกจากวิมานไปสู่สวนอุทยาน แล้วทรงได้ทำการยกพระหัตถ์ขึ้นนมัสการทิศทั้งสิบ ในครั้งนั้นพระมาตลีเทพบุตรก็จึงได้กราบทูลถามว่า พระองค์ทรงนมัสการทิศทั้งสิบนั้นด้วยเหตุผลอย่างไรเล่า ในครั้งนั้นสมเด็จพระอมรินทราธิราชก็จึงได้ตรัสบอกแก่พระมาตลีว่า ดูก่อนมาตลีเรานมัสการซึ่งบุคคลสิบจำพวก ก็คือหนึ่ง คนที่มีความเคารพแก่มารดา สอง คนที่มีความเคารพแก่บิดา สาม คนที่มีศรัทธาทำบุญตักบาตรถวายปัจจัยสี่แก่ท่านผู้มีศีลมีธรรม สี่ คนที่รักษาสุจริตทั้งสามก็คือกายสุจริตวาจาสุจริตและใจที่สุจริต ห้า คนที่ทำกุศลแล้วอุทิศแผ่ไปให้เทวดาและเปรต หก คนที่มีความเคารพแก่อุปัชฌาย์อาจารย์ผู้เฒ่าผู้แก่ที่มีศีลธรรม เจ็ด คนที่ถึงไตรสรณคมก็คือถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่เคารพบูชา แปด คนที่มีการรักษาศีลห้าศีลแปดอยู่เป็นนิจ เก้า คนที่มีความอนุเคราะห์แก่บุตรภรรยาคณาญาติด้วยความเมตตากรุณา สิบ หญิงที่มีความเคารพสามีอยู่ทุกทิวาราตรีมิได้ประมาท ดูก่อนมาตลี คนทั้งสิบจำพวกนี้มีคุณมาก ทำความสุขความเจริญให้บังเกิดแก่ตนและบังเกิดแก่คนอื่นด้วย เพราะฉะนั้นเราจึงได้มีความเคารพ นมัสการแก่บุคคลเหล่านั้น และเมื่อพระมาตลีได้ฟังท้าวโกสีตรัสดังนี้ ก็มีความกระเสมสันหันษาก็จึงได้ออกวาจาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นใหญ่กว่าเทพยดาทั้งปวง พระองค์มีความเคารพในบุคคลจำพวกใด ข้าพเจ้าก็มีความเคารพในบุคคลจำพวกนั้น และจำเดิมแต่วันนั้นมา เทพยดาเจ้าทั้งหลายก็พากันอวยชัยให้พรแก่คนทั้งสิบจำพวกมาจนตราบเท่าทุกวันนี้ครับ โอกาสต่อจากนี้ก็ขอมาเสริมกันในอีกหัวข้อหนึ่งเช่นเคยครับ กับหัวข้อเรื่อง คนมีบุญมีลักษณะอย่างไร ท่านผู้ฟังครับ และก็มีผู้ถามว่าคนมีบุญนี้หมายความว่าอย่างไร และเป็นคนแบบไหน ซึ่งก็ต้องขอเรียนกับท่านผู้ฟังอย่างนี้นะครับ ว่าคำถามนี้มันก็ค่อนข้างที่จะตอบได้กว้าง ซึ่งจริงๆแล้วนั้น คนมีบุญหากจะกล่าวให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือมนุษย์ทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้นั่นแหละครับ ก็ถ้าหากว่าเรามาเกิดในโลกใบนี้แล้ว เราก็ได้ไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน อันนั้นก็คงจะเรียกว่ายังเป็นคนมีบาปติดตัวอยู่มาก เป็นพวกมีบาป ก็คือเมื่อครั้งที่เคยเป็นคนมาแล้วก็มีบาปมาก่อน ก็ถึงได้มาเกิดเป็นแค่เดรัจฉาน แต่ถ้าหากว่าเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ต่อให้จะอยู่เอธิโอเปีย ต่อให้กำลังจะตายอยู่ในป่าแอฟริกา ที่ก็อาจจะไม่มีแม้แต่เครื่องมือเครื่องช่วยชีวิต ก็ย่อมจะเป็นคนที่เคยทำบุญมาก่อนทั้งสิ้นครับ และถ้าจะถามว่าเพราะอะไร ก็เพราะว่าตามหลักของพุทธศาสนานี้ ก็เป็นศาสนาที่ชี้ความเป็นจริง ก็คือชี้ความจริงตามธรรมชาติที่ปรากฏตามธรรมชาติ ความเป็นมนุษย์ก็ถือกำเนิดเริ่มต้นมาจากจิตที่เป็นกุศล จิตดวงแรกในชีวิตเลย ก็เป็นจิตที่มีกุศล เป็นจิตที่มีความสว่าง จิตที่มีความสว่าง ซึ่งก็ถือกำเนิดเป็นดวงแรกของชีวิตมนุษย์ เขาก็เรียกว่าเป็นวิบากจิตครับ ก็เป็นผล เป็นผลที่เกิดจากบุญเก่า ซึ่งก็หมายความว่าถ้าบุญเก่านี้เรามีบุญไม่ถึง ก็คือมีบุญที่น้อยกว่าบาป บาปมันก็จะมีกำลังมากกว่า มันก็จะพาไปเกิดในที่ต่ำนั่นเองครับ ก็อาจจะพาไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง พาไปเกิดเป็นสัตว์นรกบ้าง พาไปเกิดเป็นเปรตบ้าง แต่ถ้าหากว่าเราทำกรรมมาทั้งชาติ แล้วช่วงก่อนตายมันก็มีความสว่างมากกว่าความมืด กำลังของบุญมากกว่ากำลังของบาป นั่นแหละครับ ตรงนั้นแหละ ที่มันจะสร้างความสว่างแบบหนึ่งขึ้นมา ในแบบที่จะทำให้เราเห็นนิมิตอะไรที่มันดีๆ ก็อย่างเช่นว่า เห็นทางข้างหน้าที่จะไปอยู่ ที่จะไปเสวย ที่จะไปเป็น โดยความเป็นของดี โดยความเป็นของเจริญ โดยความเป็นของน่าอยู่น่าเอา น่ามี น่าเป็น และพอจิตสุดท้ายในชาติที่แล้วเกิดขึ้น ที่เรียกว่าจุติจิต จุติจิต ก็คือจิตที่มีหน้าที่พาเคลื่อนจากภพเก่าไปสู่ภพใหม่นั่นเองครับ แล้วก็จึงมามีปฏิสนธิจิต ตัวปฏิสนธิจิตก็คือจิตดวงแรกที่เริ่มต้นขึ้นในชาตินี้ ตรงนั้นถ้าหากว่ามีความสว่างมาก มากพอที่จะเข้าท้องของมนุษย์ได้ นี่แหละครับ ที่เรียกว่าเป็นการแสดงตัวของบุญเก่าที่มันมีมากกว่าบาป ในส่วนที่ว่าเกิดมาแล้ว ก็อาจจะมีชะตาชีวิตที่ไม่ค่อยเข้าท่าเข้าทางสักเท่าไหร่นัก มีชะตาชีวิตที่ค่อนข้างลำบากอะไรอย่างไรนั้น อันนั้นมันก็แล้วแต่บาปเก่าที่เราได้ทำมาในอดีตชาติครับ ว่ามันจะมาแสดงตัวอย่างไร ซึ่งมันก็เป็นวิบากผลที่ตามหลังมาตามลำดับครับ สรุปก็คือ ถ้าจะถามว่าใครเป็นคนที่มีบุญ ก็คือตัวของเรานั่นเองครับ เราท่านทั้งหลายนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มีบุญด้วยกันทั้งนั้น แต่ถ้าจะเอาตามหลักความหมายของคนไทย โดยมากนั้น ก็มักที่จะต้องพูดถึงผู้ที่มีบุญญาธิการสูงๆ อาจจะเป็นคนที่เกิดมารูปร่างหน้าตาดี ฐานะดี ชะตาชีวิตดี เนื้อคู่ดี เพื่อนดี บริวารดี เจ้านายดี ครูดี พ่อแม่ดี เข้าใจกันง่ายๆก็คือ ทุกอย่างที่มันเป็นของดีนั่นละมันก็เป็นเครื่องหมายของความมีบุญทั้งสิ้นครับ ก็อยากที่จะเรียนให้ได้ทำความเข้าใจกันอย่างนี้ครับ ว่าแต่ละคนนั้น ต่อให้จะเป็นคนที่มีบุญขนาดไหน มันก็มีไม่ครบพร้อมทั้งหมดหรอกครับ มันก็มักที่จะขาดนู่นนิด ขาดนี่หน่อย ก็อย่างเช่นเกิดมาพ่อแม่ดี รูปร่างหน้าตาดี แต่เนื้อคู่ก็มักจะไม่ดี อย่างนี้ก็มีครับ หรือว่าเกิดมามีทุกอย่างเหมือนว่าจะพร้อม แต่ว่าก็ไม่เคยที่จะมีความสุขในชีวิตเลย ไม่มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน อย่างนี้ก็มีเช่นเดียวกันครับ ถ้าขาดอะไรไปนั้น มันก็แสดงว่ายังมีบุญมาไม่ครบ ไม่พร้อม ตรงนั้นล่ะครับ ก็จึงไม่ควรที่จะไปจำกัดความว่าคนที่มีบุญจะต้องฟิกว่าจะต้องเป็นคนอย่างนั้น อย่างนี้ มันก็จึงไม่สมควรเลยครับ ก็จึงบอกได้เลยว่า ทุกคนนั้นก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่มีบุญมา แต่ก็มีบุญมาไม่ครบ มีมาไม่พร้อม มีมาไม่เท่ากัน แล้วก็จึงเป็นเหตุที่ทำให้เกิดความแตกต่าง ความหลากหลาย ก็เป็นที่มาของความอิจฉาริษยากัน คนเรานี้ก็ล้วนแล้วแต่ลืมมากันทั้งนั้นแหละครับ ลืมกันมาตั้งแต่เกิด ว่ามาเกิดเป็นแบบนี้ได้อย่างไร พอเห็นโดยที่จำไม่ได้ ว่าต่างคนก็ต่างเคยไปทำอะไรมาไว้ ก็เห็นแต่ว่าเขามีมากกว่าเรา เขามีน้อยกว่าเรา ทำให้เกิดมานะ เทียบเขาเทียบเรา ว่าเราเหนือกว่าเขา เราด้อยกว่าเขา แล้วก็เกิดเป็นความดูหมิ่นกัน หรือว่าเกิดความอิจฉาริษยากัน ซึ่งมันก็มีอยู่แค่นั้นแหละครับ ในสังสารวัฏอันแสนยาวนานนี้ เรื่องที่น่ากลัวที่สุด เรื่องที่น่าอิจฉาระอาใจที่สุด มันก็ตั้งต้นขึ้นมาจากความไม่รู้ด้วยกันทั้งสิ้นครับ ก็ต่อให้เราจะเคยทำบุญมามากแค่ไหน ได้ชื่อว่าเป็นคนที่มีบุญหนักสักใหญ่ขนาดไหน ก็หากว่ายังเป็นผู้ที่มีความประมาท ยังไม่เห็นโทษภายในสังสารวัฏ ในที่สุดก็ต้องมาวนเวียนอยู่กับความไม่รู้เรื่อยไปครับ แล้วคนที่มีบุญมากนี่แหละครับ ที่มีความน่าเป็นห่วง ก็เพราะว่าผู้ที่มีบุญนี้ ก็สามารถที่จะทำบาปได้ยิ่งกว่า และที่กล่าวเช่นนั้น ก็เพราะว่าคนที่มีบุญมากทำบาปได้ยิ่งกว่าคนที่มีบุญน้อย เพราะอะไร ก็เพราะว่าเครื่องมือมันก็มีมากกว่าครับ เครื่องมือที่จะเอื้อให้ทำบาปนี้ มันก็มีเหลือเฟือเลยล่ะครับ ก็อย่างเช่นว่า ถ้าหากว่าเราได้มีโอกาสเกิดมามีบุญหนักสักใหญ่ ในขนาดที่ได้เป็นกษัตริย์ กษัตริย์นี้ก็เป็นผู้ที่มีอำนาจมากครับ ในสมัยก่อนนั้น ก็สามารถที่จะสั่งตัดคอคนได้ เป็นเจ้าชีวิต หรือหากว่าเราเกิดมาเป็นคนรวย เกิดมาเป็นลูกคนรวย เมื่อเกิดมาแล้ว ก็ไม่ต้องทำอะไร ก็รวยเลย มันก็น่าอิจฉาใช่ไหมล่ะครับ แต่ก็หารู้ไม่ว่า พอไปตามสถานที่อโคจร มองหน้ากันนิดเดียว มันก็สามารถจะยิงกัน หรือเสียบแทงกันได้แล้ว วิ่งไล่ตามกันออกมานอกร้าน มันก็น่าอเนจอนาถใจครับ และนี่แหละครับ ก็คือลักษณะของผู้ที่ในกาลก่อนนั้น เขาก็เคยได้สร้างบุญมาเป็นอันมาก จริงๆแล้วก็อยากที่จะขอให้เราท่านทั้งหลาย ให้ได้พิจารณากันดูให้ดีครับ ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะน่าอิจฉาไปเสียทั้งหมดหรอกครับ แต่มันก็น่าเป็นห่วงมากกว่า ก็เอาเป็นว่า ถ้าหากว่าเรามีบุญแบบพอดีพอดี มีบุญในแบบที่ตรงทาง มีบุญในแบบที่จะสนับสนุน ให้เราอยากจะพัฒนาจิตวิญญาณของเรา ให้ได้เข้าสู่เส้นทางของพระอริยะ ก็หมายความว่าเราเป็นผู้ที่เจริญแล้ว อริยะนี้ก็แปลได้ว่าผู้ที่เจริญแล้วอย่างแท้จริงครับ เป็นผู้ที่มีความเจริญแล้วทางจิตทางวิญญาณ เป็นผู้ที่เจริญแล้วอันเกิดจากปัญญา มีความเข้าใจ ว่าสิ่งที่ควรทำคืออะไรมากที่สุด สิ่งที่ควรที่จะหนีคืออะไร สิ่งที่ควรจะเอาคืออะไร สิ่งที่ควรจะหนีก็คือการเวียนว่ายตายเกิดแบบไม่รู้อิโนอิเน ส่วนที่ควรจะเอา ส่วนที่ควรจะได้มาอย่างแท้จริงนั้น ก็คือพระนิพพานครับ และถ้าหากว่าเราท่านทั้งหลายนี้ พอที่จะเข้าใจตรงนี้ ใจคลิกกับตรงนี้จริงๆ เชื่อมต่อกับตรงนี้จริงๆ นี่แหละครับ ก็ถึงจะเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีบุญขนานแท้ ประเภทที่ว่าร่ำรวย หรือว่ามีบุญหนักศักย์ใหญ่อะไรนั้น มันก็เป็นเพียงแค่ของชั่วคราวครับ นั่นมันก็เป็นของน่าอิจฉาแค่ประเดี๋ยวประดาว แต่ถ้าว่าคนน่าอิจฉาอย่างแท้จริง ก็คือคนที่มีความรู้ มีความเข้าใจในเรื่องของสวรรค์ เส้นทางสวรรค์ และนิพพานอย่างแท้จริงนั่นเองครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้าย ก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำให้ท่านผู้ฟัง ได้นำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง สิบสอง คำสอนอันทรงคุณค่า ที่คุณย่าสอนไว้ ก่อนที่ท่านจะลาลับไป ท่านผู้ฟังครับ และก็ได้มีคุณย่าอยู่ท่านหนึ่ง ที่ท่านได้ล่วงลับไปแล้วเมื่อหลายปีก่อน ในขณะที่ท่านอายุได้เก้าสิบปี ซึ่งก่อนที่ท่านจะจากไปนั้น ท่านก็ได้ทิ้งกล่องใบหนึ่งเอาไว้ ซึ่งก็มีข้าวของมากมายอยู่ในนั้น ซึ่งก็ทิ้งไว้ให้ลูกหลานได้ดูต่างหน้า และหนึ่งในนั้นก็คือสมุดบันทึกปกหนังเล่มเก่า ซึ่งท่านก็ได้ตั้งชื่อเอาไว้ว่า บันทึกแห่งแรงบันดาลใจ คุณย่าท่านก็ได้จดบันทึกทุกอย่างลงไปในสมุดเล่มนี้ ซึ่งก็มีแนวคิด ความคิด คำพูด เนื้อเพลง และอะไรก็ตามที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับท่าน ซึ่งตัวของคุณย่านี้ก็มักที่จะอ่านข้อความในสมุดบันทึกให้ลูกหลานของท่านได้ฟังอยู่เสมอ ซึ่งพอลูกหลานของท่านได้โตขึ้น ก็จึงได้คำตอบที่ว่า คุณย่าก็คือผู้ที่ประทานสติปัญญาและความสามารถให้อย่างแท้จริง ก็จึงอยากจะมาขอแบ่งปันเรื่องราวที่จะสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกท่าน ให้ได้ลองพิจารณากันดูครับ คำสอนอันทรงคุณค่าของคุณย่าในข้อที่หนึ่ง ก็คือให้มีชีวิตอยู่เพื่ออนาคต ละทิ้งอดีตไป ก็ไม่สำคัญว่าเราจะอยู่ที่ไหน หรือกำลังเผชิญกับอะไรอยู่ เราก็ควรที่จะเชื่อว่ามันก็ย่อมจะมีแสงไฟปรากฏอยู่ที่ปลายอุโมงค์ อย่าคาดหวัง สันนิษฐานหรือเรียกร้องสิ่งใด แค่ให้เราพยายามทำให้ดีที่สุด ควบคุมสิ่งที่ควบคุมได้ และก็ให้ปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นไปตามธรรมชาติครับ ข้อที่สอง เราสามารถที่จะทำให้ชีวิต กลายเป็นเรื่องที่ง่ายได้อีกครั้ง ขอเพียงแค่เราให้ความสำคัญไปทีละเรื่อง เราก็จะไม่จำเป็นต้องลงมือทำทุกอย่าง และก็ไม่จำเป็นจะต้องทำเดี๋ยวนี้ ลองสูดลมหายใจเข้าลึกๆ อยู่กับปัจจุบัน และทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างเต็มที่ก็พอ สุดท้ายชีวิตก็จะตอบแทนตัวของเราเองนั่นแหละครับ ข้อที่สาม ให้คนอื่นสัมผัสตัวตนที่แท้จริงของเรา ก็จงพูดความจริง แม้ว่าเสียงของเรานั้นจะสั่นเครือ การที่เราเป็นตัวของตัวเราเอง มันก็จะทำให้โลกใบนี้สดใส ดังนั้นก็จงก้าวเดินอย่างมั่นใจ และก็อย่าไปหวังว่าทุกคนจะเข้าใจเส้นทางชีวิตของเรา โดยเฉพาะถ้าพวกเขาไม่เคยไปที่นั่นมาก่อน ข้อที่สี่ เราไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ก็เพราะว่าเราเคยเจ็บปวด และก็ผ่านเหตุการณ์หนาวๆร้อนๆมามากมาย ก็จนทำให้เราได้กลายเป็นคนอย่างทุกวันนี้ เป็นตัวของเราในทุกวันนี้ ประสบการณ์หลายๆอย่างนั้น มันก็ทำให้มุมมองของเราเปลี่ยนไป และก็ได้สอนบทเรียนให้แก่ตัวของเรา ให้ได้เป็นคนที่มีจิตใจที่กล้าแกร่ง เมื่อเวลาผ่านไปแล้ว ก็ไม่มีใครมาย่ำอยู่ที่เดิมหรอกครับ แต่ก็จะมีบางคนที่บอกว่าเราเปลี่ยนไป ก็ให้ตอบไปเลยครับว่า ใช่ ฉันเปลี่ยนไปแล้ว แต่ฉันก็ยังเป็นคนเดิม แค่เข้มแข็งขึ้นกว่าเดิมก็เท่านั้นเองครับ ข้อที่ห้า สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เราเติบโต แม้ว่าจะยากลำบากก็ตาม เหตุการณ์ต่างๆที่มันได้เกิดขึ้นนั้น มันก็จะหล่อหลอมให้เราได้กลายเป็นคนใหม่ และก็มีความสมบูรณ์แบบมากกว่าเดิมครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะต้องไม่หยุด ไม่หยุดที่จะหวัง ก็เพราะแม้แต่ปมที่เล็กที่สุด มันก็ยังสามารถผูกเกลียวกันจนกลายเป็นเชือกที่ไม่มีวันขาดได้เลยครับ ข้อที่หก อย่าหาทางให้ตัวเองรวย แต่ควรจะหาทางให้ตัวเองมีความสุข ก็หากว่าเราได้โตขึ้น เราก็จะสามารถเข้าใจได้ว่า คุณค่าของสิ่งต่างๆ มันก็ไม่ได้วัดกันที่ราคาค่างวด สุดท้ายแล้วนั้น เราก็ไม่ได้ต้องการอะไรที่จะมากไปกว่าสิ่งที่ทำให้เรายิ้มได้หรอกครับ การที่เรารู้สึกซาบซึ้งและยินดีกับช่วงเวลาอันแสนพิเศษ นี่แหละครับก็คือความสุขที่แท้จริง ข้อที่เจ็ด รู้จักที่จะคิดบวกทำบวก สิ่งที่กำหนดความเศร้าหรือความทุกข์ยากมันก็คือทัศนคติของเรานั่นแหละครับ ฉะนั้นแล้ว ก็จงยิ้มให้กับคนที่พยายามทำร้ายหรือคิดร้ายต่อเรา ก็ทำให้พวกเขาได้เห็นว่า นี่ก็คือสิ่งที่พวกเขาไม่มีและพวกเขาก็ไม่สามารถจะพรากความคิดในแง่บวกนี้ไปจากเราได้ครับ ข้อที่แปด จงใส่ใจคนที่เรารัก ในบางครั้งนั้น การที่คนรักของเราพูดว่าฉันไม่เป็นอะไร มันก็อาจจะหมายความได้ว่าเขาก็ต้องการให้เรามองลึกเข้าไปในดวงตาของเขา และก็กอดเขาเอาไว้แน่นๆ พร้อมกับพูดว่า ฉันรู้ว่าคุณไม่สบายใจ และอย่าแสดงอารมณ์หงุดหงิด หากเขานึกถึงเราเฉพาะตอนที่มีปัญหาเท่านั้น แต่เราก็ควรจะรู้สึกว่าตัวของเราเองก็เป็นคนที่พิเศษ ก็เหมือนกับไฟส่องทางให้กับคนเหล่านั้นด้วยครับ ข้อที่เก้าในบางครั้ง เราก็จำเป็นที่จะต้องปล่อยใครบางคนไป ก็เพื่อที่จะให้พวกเขาได้เติบโต และสิ่งที่เราสอนพวกเขาก็คือการทำทุกอย่างด้วยตัวของเขาเอง และนั่นมันก็จะทำให้เขาประสบความสำเร็จได้ในที่สุดครับ ข้อที่สิบ บางครั้งผลลัพธ์ที่เราต้องการ ก็คือการปลดเปลื้องตัวตนจากคนที่มีเป้าหมายไม่ตรงกับเรา ก็หากเมื่อเราได้โตขึ้นแล้ว เราก็จะได้พบกับตัวตนของเรา และก็ได้เข้าใจในสิ่งที่เราต้องการจริงๆ จากนั้นเราก็จะได้รู้ว่าคนที่รู้จักมานานก็อาจจะมีเป้าหมายในชีวิตไม่ตรงกันกับเรา ฉะนั้นแล้วก็จงเก็บแต่ความทรงจำดีๆเอาไว้ และก็พาตัวเองมุ่งหน้าต่อไปครับ ข้อที่สิบเอ็ด ลองมองย้อนกลับไป และก็พูดว่า ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันจะทำสำเร็จ ก็แทนที่จะพูดว่า ก็หวังว่าฉันจะทำสำเร็จนะ ก็เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วนั้น เราก็ยังจะคงถูกคนอื่นตัดสินอยู่ดีครับ ฉะนั้นแล้ว ก็อย่าใช้ชีวิตด้วยการพยายามเอาใจคนอื่น แต่ก็ควรที่จะใช้ชีวิตเพื่อเอาใจตัวของเรา มันก็จะเป็นการดีกว่าครับ ก็จงรักตัวของเราเองให้มากๆ ให้มันมากพอที่จะไม่ลดฐานะของตัวเองให้กับใครครับ และข้อสุดท้าย ข้อที่สิบสอง ก็หากว่าเรากำลังมองหาความสุข แต่ดูเหมือนว่าจะหาไม่เจอ บางครั้ง นี่ก็อาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกได้ว่า ก็ได้เวลาเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆแล้ว ก็ให้ปัดฝุ่นตัวเอง และก็ยอมรับว่าเราจะต้องเผชิญกับความล้มเหลวมานับไม่ถ้วน คนที่แข็งแกร่งที่สุดนั้น ก็คือคนที่สามารถจะหัวเราะได้ แม้ในยามที่ลำบากที่สุด และก็เป็นคนเดียวกันกับคนที่จะต้องต่อสู้กับสงครามที่หนักหนาที่สุด การที่คนเหล่านี้ยิ้มได้ ก็เพราะพวกเขาตัดสินใจแล้วว่า ก็จะไม่ยอมให้สิ่งใดมาฉุดรั้งพวกเขาให้ล้มลง ที่สำคัญนั้น นี่ก็ถือได้ว่าเป็นการเริ่มต้นครั้งใหม่ของพวกเขาด้วยครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับแนวทาง และหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเอง และคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพร ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่ว เกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอ แต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมี แก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่าน ทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ